วันนี้ร้าน
ขอ
Terbikeshop นะครับอ่ะอ่ะ
ขออีกรอบสิ
เอามา ลืมกด
อ่ะ
ลืมกดเหรอ
กดแล้ว
เอาเหรอเอา
ชอบท่าเมื่อกี้
อะไรก็ได้มาซื้อ พอเหอะมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับวันนี้ร้าน Terbikeshop นะครับเราพามาดูรถเข้าใหม่นะครับนั่นก็คืออ่าฮอนด้า
คาวา
เออคาวา
เป็นค่าอีกแล้ว
คาวา อืม Kawasaki นะครับ Z สี่ร้อย นะครับผมรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เปิดราคาก็สด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขายบาทเดียวก็หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้ว มาดูดีกว่ามามานะครับคันนี้เป็นตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัวอะไรนะ ตัว เอส จี ป่ะ
H E
S E เออ
S S S
H
S ตัว S
H S E
เออ ไม่ใช่ H E H E มันอ่านว่าอะไร
High Grade อันนั้นเหมือนกันแหละอ่ะนะครับตัวนี้ก็จะมีชิวหน้าแต่งมานะครับผมแล้วก็ถังน้ำนะครับเพิ่มเติมนะครับคันนี้เดิมๆทั้งคันเพิ่มเติมคือ ท่อใบเดียว มันก็จะดูหล่อนะนะครับอ่าข้อแตกต่างนะครับลืมบอกไอ้ข้อแตกต่างระหว่างพูดเนินทำไมเนี่ยข้อแตกต่างระหว่างตัวธรรมดาแล้วก็ตัว H S S S E อืม นะครับตัวนี้เขาจะไม่มีการล้มมาให้นะครับผมเห็นไหมถ้าตัว S E นะครับมันจะมีการล้มมาให้จากจากศูนย์นะครับแล้วก็จะมีตัวอกล่างตรงนี้มาให้จากศูนย์ตัวธรรมดาไม่มีนะครับ ไปหาซื้อเอาเอง เนี่ยครับแล้วก็ปลายท่อนะแต่งทรงปลายดาบจากอาคาโปวิกนะครับผม แล้วก็ท้ายนะครับต้องสืบท้ายเดิม
ไปเดิม
นะครับโซ่เตอร์พร้อมใช้งานนะครับแต่เรามาดูว่าทำไมมันถึงพร้อมใช้งานท้ายคลิปมีคำตอบนะฮะ เบาะสองตอน ก็สองตอนแหละไม่มีตอนที่สาม ต่อก็ได้นะไม่ว่ากัน
ถ้า ถ้าหายไปอันหนึ่งก็คือโดนตอนใช่ไหม
ฮะ
โดนตอนไงหายไปอันหนึ่ง ไปเถอะมุกแปลก
ไปต่อครับอ่าดูทางครับเงาไหม เงาจริงนะครับผมมาดูดีกว่ารถคันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ทำไมถึงบอกว่ารถมันวิ่งน้อย มันวิ่งน้อยจริง เก้าพันสามร้อยสี่ กิโล
ยังไม่ถึงหมื่นเลย
อืม นะครับมาดูเสียงท่ออ่าอาคาโปวิกปลายดาบกันดีกว่า เสียงตุ๊บตับดีจังเลย อ่าเสียงไม่ลั่นจนเกินไปเมียเวลาหนีเมียก็หนีง่ายหน่อยครับเมียไม่รู้นะฮะแต่ข้างบ้านก็ไม่สาบแช่งเหมือนกันนะครับผม ปกติเราจะมีแต่รถลั่นๆนะครับป้าข้างบ้านในสามแช่งกันทุกวันเลยนะฮะก็คันนี้นะครับสนใจนะครับผมก็อย่าลืมนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถได้เลยนะฮะผม สามารถทักเข้ามาได้ทางเพจ Facebook Terbikeshop นะครับหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวกับการออกรถใช้เอกสารอะไรบ้างก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับผมที่เบอร์ขึ้นอยู่หน้าเพจร้านนะครับแล้วก็ท่านก็จะได้รู้ว่าการฝอยน้ำลายของเซลล์เรามันเป็นยังไงนะฮะ
ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับเซลล์เรานอนดึกไม่ต้องห่วง
ถูกต้องครับอ่ามีอยู่ท่านหนึ่งครับนอนทียันยันหว่างครับ รู้นะใคร นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมถ้าสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็นะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของร้านเรากันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าไม่รังเกียจกันก็อย่าลืมไป unfollow TikTok กันด้วยนะครับ เยอะๆเลยก็ดีนะฮะ ขี้เกียจตอบ เยอะ โอเคนะครับขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะ อะไรนะสยนาระนะครับผม
See you again ครับผม